Update สินเชื่อบ้านจากธนาคารออมสินปลายปี 2563 สำหรับคนที่วางแผนอยากจะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อคอนโดปลายปีนี้นะครับ จะมีอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงบ้าง จะมีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ฮะเราจะมา Update อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านจากธนาคารออมสินปลายปี 2563 กันนะครับว่าเขาจะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง เขามีโปรโมชั่นอะไร เขามีค่าธรรมเนียมพิเศษอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นปี 2563 เป็นต้นมานะครับ ประเทศไทยนะครับและทั่วทั้งโลกเลยนะฮะได้เจอกับภาวะเศรษฐกิจนะฮะครั้งใหญ่และครั้งที่สำคัญมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันเนื่องมาจากภาวะโควิด -19 นะฮะที่สร้างผลกระทบไปในวงกว้างมากๆนะครับทั้งภาคเศรษฐกิจ ภาคการเงิน ภาคอสังหาริมทรัพย์นะฮะมันเป็นผลต่อเนื่องมาให้ครับตั้งแต่ต้นปี 2563 เป็นต้นมาเนี่ยได้มีการปรับลดลงของอัตราดอกเบี้ยมาเรื่อยๆนะครับนั่นหมายความว่าอัตราดอกเบี้ย MRR MLR MOR เนี่ยก็ค่อยๆ ปรับตัวลงเรื่อยๆนะครับจนมาปรับตัวลงครั้งสุดท้ายเนี่ยก็สักประมาณเดือน 5 ของปี 2563 นี้นะครับนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะว่าไอ้ค่า MRR MOR MLR เนี่ยมันคือค่าอะไรนะครับและมันเกี่ยวข้องยังไงกับคนที่จะกู้ซื้อบ้าน คนที่จะขอสินเชื่อเนี่ยผมทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับอย่างละเอียดเลยนะฮะสามารถกดด้านบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะว่าไอ้3ตัวนี้มันคืออะไรครับแต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับนอกเหนือจากอัตราดอกเบี้ยมันจะค่อยๆลดลดลดลงเรื่อยๆตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะ Developer นะครับหรือผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เจ้าต่างๆเนี่ยก็ได้ออกโปรโมชั่นพิเศษกันเยอะมากๆนะครับในปี 2563 นี้ก็เนื่องมาจากเศรษฐกิจที่มันซบเซานะครับ กำลังซื้อที่มันหดตัวไปนะฮะ Developer เจ้าต่างๆเนี่ยก็ต้องพยายามระบายของนะฮะระบายสต็อกออกจากตัวเองเพื่อที่จะกอดเงินสดไว้นะครับดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็คงเคยได้ยินมาว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการลดราคาไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดทาวน์โฮมกันเยอะมากๆ dev เจ้าใหญ่หลายเจ้าเนี่ย drop ราคาลงมา 30-40% ก็มีนะครับดังนั้นช่วงปี 2563 เนี้ยถ้าผมจะบอกว่ามันเป็นช่วงโอกาสทองของคนที่เตรียมตัวซื้อบ้านแล้วผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเวอร์จนเกินไปนะฮะเพราะดอกเบี้ยก็ถูกนะฮะรวมไปถึงว่ามันยังมีการลดราคาของโครงการต่างๆอีกนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนมาฟังคลิปนี้ยังไม่เคยซื้อบ้านมาก่อนเลยนะครับกำลังจะวางแผนซื้อบ้านหลังแรกผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอในซีรีส์ How to ซื้อบ้านหลังแรกนะครับซีรีส์นี้ผมอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มวางแผนจะซื้อบ้านแต่ไม่รู้จะปรึกษาใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ยผมได้ทำเป็นตอนตอนตอนไว้นะครับตอนนี้มี 11 ตอนนะครับระยะเวลาก็ 2 ชั่วโมงนิดๆนะฮะ แนะนำว่าถ้าเพิ่งเริ่มกำลังจะเริ่มซื้อบ้านเนี่ยแนะนำให้ไปดูวิดีโอในซีรีส์นี้ก่อนนะครับกดด้านบนนะครับเพื่อเข้าไปดูก่อนได้นะถ้าใครอยากจะรู้ว่ามีการวางแผนยังไงในการซื้อบ้านเตรียมความพร้อมยังไงเลือก location ยังไงเนี่ยมีทุกอย่างนะครับอธิบายอย่างละเอียดเลยครับทีนี้ครับมาถึงตัวสินเชื่อบ้านจากธนาคารออมสินที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้แล้วนะครับชื่อของเขาก่อนนะครับชื่อของเขาคือสินเชื่อเคหะจากธนาคารออมสินนะครับชื่อเขาจะแปลกนิดนึงนะก็จะเรียกว่าสินเชื่อเคหะละกันให้เป็นเข้าใจว่ามันเป็นตัวเดียวกันละกันนะฮะมาเริ่มดูกันเลยครับจุดเด่นนะครับของสินเชื่อเคหะออมสินตัวนี้นะฮะเขาจะมีอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกให้คงที่นะครับ 2.4% ต่อปีวงเล็บว่าในบางกรณีนะครับจะเป็นกรณีไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมไปขยายให้ฟังในช่วงอัตราดอกเบี้ยนะครับจุดเด่นที่2นะครับเขาฟรีค่านิติกรรมสัญญานะครับและจุดเด่นที่3นะครับเขาฟรีค่าบริการสินเชื่อด้วยนะครับดังนั้นเราจะมาคุยถึงเรื่องค่าใช้จ่ายและค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับถ้าเราขอสินเชื่อเคหะจากธนาคารออมสินตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีค่าประเมินราคาหลักทรัพย์นะครับคือค่าประเมินบ้านประเมินคอนโดนั่นแหละฮะตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะตัวที่2นะครับคือค่าจดจำนองหลักทรัพย์นะครับคิดเป็น 1% ของวงเงินกู้นะครับตัวที่3นะครับจะเป็นค่าประกันอัคคีภัยนะครับตัวนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ธนาคารกำหนดนะฮะและตรงนี้ผมแถมให้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากทราบว่าถ้าหากเราไปโอนบ้านโอนคอนโดนะครับณกรมที่ดินเนี่ยนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรอื่นอีกบ้างไหมนะฮะผมได้ทำคลิปนะครับอธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับว่าค่าใช้จ่ายวันโอนบ้านโอนคอนโดณกรมที่ดินนะครับใครอยากทราบว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกบ้างนะครับสามารถกดด้านบนนี้เพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อเคหะจากออมสินตัวนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าสินเชื่อตัวนี้นะครับจะได้เฉพาะโครงการบ้านโครงการคอนโดมิเนียมมือหนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าเป็นมือ2เนี่ยจะไม่ได้อัตราดอกเบี้ยชุดนี้นะครับให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับซึ่งเกณฑ์การแบ่งนะฮะอัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยจะแบ่งตามประกัน MRTA ครับถ้าเราซื้อ MRTA เนี่ยก็จะได้อัตราดอกเบี้ยชุดหนึ่งซึ่งปกติมันจะถูกกว่าถ้าเราไม่ซื้อก็จะได้อีกชุดหนึ่งครับซึ่งปกติก็จะแพงกว่านิดหน่อยนะฮะบางคนอาจจะสงสัยนะครับถ้าเป็นมือใหม่มาฟังเนี่ยว่า MRTA คืออะไรนะครับ MRTA อะครับคือประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะครับรายละเอียดนะครับ detail ต่างๆว่า MRTA คืออะไรซื้อบ้านจำเป็นต้องซื้อด้วยหรือเปล่ามันคุ้มครองอะไรบ้างเนี่ยผมทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับเนี่ยกดขึ้นไปข้างบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูได้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับอ่ะมาดูต่อกันนะครับค่า MRR ของธนาคารออมสินนะครับณเดือนพฤศจิกายน 2563 เนี่ย MRR ของเขาอยู่ที่ 3.245% นะครับโอเค ไปดูกันเลยครับ อัตราดอกเบี้ยแบบแรกนะครับ จะเป็นแบบที่เราทำประกัน MRTA ด้วยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับ ตั้งแต่ปีที่1ถึง3เนี่ยจะได้เป็น fixed rate คือคงที่ไปเลยนะครับ อยู่ที่ 2.5%ต่อปีครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่4เนี่ยจะมาเป็นแบบลอยตัวแล้วนะฮะ อยู่ที่ MRR ลบ 1.5% นะครับ ถ้าใช้ MRR ณตอนนี้แทนค่าลงไปนะฮะ จะได้ว่าอัตราดอกเบี้ยปีที่4เนี่ยอยู่ที่ 4.745% ต่อปีนะครับ ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 5 ปีแรกของตัวที่ทำ MRTA ด้วยเนี่ยอยู่ที่ 3.398%ต่อปีนะครับแบบแรกจบไปแล้วนะครับ ไปดูแบบที่ 2 กันครับ แบบที่2เนี่ยคือแบบที่ไม่ทำประกัน MRTA นะครับ ถ้าเราไม่ทำประกัน MRTA เนี่ยเราจะได้อัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 นะครับ คงที่เหมือนกันนะ แต่มันจะอยู่ที่ 3%ต่อปีครับ ในส่วนอัตราดอกเบี้ยปีที่ 4 นะครับ มันจะลอยตัวแล้วนะฮะ เป็น MRR ลบ1นะครับ แทนค่า MRR เข้าไปมันก็จะได้ออกมาว่าอัตราดอกเบี้ยปีที่ 4 เนี่ยจะอยู่ที่ 5.245% ต่อปีนะครับ ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 5 ปีแรกนะครับ จะอยู่ที่ 3.898% ต่อปีครับ เพื่อนๆ บางคนอาจสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมธนาคารออมสินผมถึงใช้เป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 5 ปีนะครับ ต้องบอกงี้นะฮะว่าสินเชื่อตัวนี้นะครับเขามีข้อกำหนดไว้นิดหน่อยนะครับว่าเราจะต้องผ่อนกับธนาคารออมสินไปแล้วอย่างน้อย 5 ปีนะครับถึงจะรีไฟแนนซ์ได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมครับ ปกติแบงค์ทั่วไปเนี่ยเขาจะให้ 3 ปีใช่ไหมแต่สินเชื่อตัวนี้เนี่ยเขาต้องให้เราผ่อนครบ 5 ปีก่อนครับรีไฟแนนซ์ถึงจะไม่เสียค่าธรรมเนียม ถ้าเรารีไฟแนนซ์หรือปิดยอดก่อน 5 ปีนะครับเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียม 3% ของวงเงินคงเหลือนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราจะเลือกสินเชื่อเคหะจากออมสินเนี่ยเราก็ต้องวางแผนผ่อนเข้าไปถึง 5 ปีนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ตกลงกันตั้งแต่แรกนะครับ ดังนั้นนะครับผมสรุปให้นิดนึงนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านจากธนาคารออมสินเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวที่คุณทำ MRTA นะครับ คุณจะได้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 5 ปีแรกอยู่ที่ 3.398% ต่อปีครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำ MRTA นะครับ คุณจะได้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 5 ปีแรกอยู่ที่ 3.898% ต่อปีครับ ตรงนี้รายละเอียดเงื่อนไขและข้อกำหนดต่างๆเนี่ยจะเป็นไปตามที่ธนาคารออมสินกำหนดนะครับ ถ้าหากว่าสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะฮะหรือนะฮะสมัครนะครับติดต่อผ่านทางช่องทางออนไลน์ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ธนาคารออมสินนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะครับ ในส่วนของลิงก์ธนาคารนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเผื่อให้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่เป็นมือใหม่ยังสงสัยนะครับว่าทำไมเขาถึงชอบดูค่าเฉลี่ยกันแค่ 3 ปี เราไม่ดูแบบยาวๆไปเลยล่ะ คืออย่างนี้นะครับ โดยปกติแล้วสินเชื่อบ้านสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยครับเขาจะให้อัตราดอกเบี้ย 3 ปีแรกมาแบบต่ำๆครับ โดยค่าเฉลี่ยในตลาดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-4% ประมาณนี้ พอพ้นปีที่ 3 ไปเนี่ยดอกเบี้ยมันก็จะลอยตัวขึ้นไปแล้วนะฮะ โดยปกติก็อยู่ที่สัก 6 5 ไปปลายประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำและต้องทำเป็นอย่างมากเมื่อเราผ่อนบ้านครบ 3 ปี หรือผ่อนครบ 5 ปีแล้วแต่ธนาคารนะครับ นั่นก็คือการที่เราต้องไปรีไฟแนนซ์บ้านครับ การรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยเป็นการเปลี่ยนสินเชื่อก้อนเดิมนะครับมาเป็นสินเชื่อก้อนใหม่กับธนาคารใหม่นะฮะ ดังนั้นมันจะทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยย้อนกลับไปถูกเหมือนในช่วง 3 ปีแรกครับ การรีไฟแนนซ์แบบนี้มันจะช่วยให้เราประหยัดดอกเบี้ยนะครับได้เป็นหลักหลายแสนถึงหลักล้านในบางกรณีเลยนะครับ และที่สำคัญครับมันจะช่วยให้เราผ่อนบ้านให้หมดไวขึ้นด้วยนะฮะ ถ้าใครอยากดู detail เพิ่มเติมนะฮะว่ารีไฟแนนซ์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ แล้วรีไฟแนนซ์ช่วยให้ผ่อนบ้านหมดไวขึ้นได้ยังไงนะครับ ผมทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดมากๆเลยนะครับ อยากให้เข้าไปดูกันนะฮะ สามารถกดด้านบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูคลิปตัวเต็มได้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาสินเชื่อบ้าน สินเชื่อคอนโดนะครับเพื่อที่จะกู้ซื้อบ้านกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก่อนจะจากกันไปผมอยากฝากไว้นิดนึงนะฮะว่าจริงๆก็อย่างที่ทุกคนทราบกันแหละว่าในปี 2563 เนี้ยเป็นช่วงปีทองแห่งการซื้อบ้านนะครับ ดอกเบี้ยก็ถูกนะฮะ และที่สำคัญก็ราคาหลาย ๆ โครงการก็ปรับลดลงมามันยั่วยวนเหมือนกับว่าเฮ้ยมาซื้อฉันเถอะอะไรอย่างนี้เถอะนะฮะ แต่ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนจริง ๆ นะ ระมัดระวังนะครับ ประเมินความเสี่ยง ดูความจำเป็นและดูความพร้อมของเราก่อน ทุกครั้งที่เราจะไปเซ็นสัญญาอะไรลงไปนะครับ อย่าเห็นแก่โปรโมชั่น อย่าเห็นแก่ส่วนลดจนลืมมองเรื่องความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยเราผ่อนกันหลัก 30 ไปจนถึง 40 ปีนะครับ มันไม่ใช่ผ่อนหมดภายใน 3 4 5 ปีนะ มันเป็นเกมยาวอะครับ เราต้องวางแผนคิดอะไรต่างๆ ให้รอบคอบก่อนนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลังนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราคิดเราวางแผนทุกอย่างไว้รอบคอบแล้ว เราซื้อในช่วงนี้โอเคมันดีอยู่แล้วแหละนะฮะเพียงแต่ว่าผมกังวลแค่นั้นเองนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ วางแผนนะครับ ดูทุกอย่างให้ถี่ถ้วนกันก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ในคลิปถัดไปเนี่ยผมจะเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนดูอีก จะมา update สาระความรู้ในเรื่องการเงินเรื่องอสังหาริมทรัพย์อะไรให้ทุกคนดูอีกเนี่ย ผมฝากกด subscribe ช่อง Guru Living ไว้ด้วยนะครับ ผมจะอัปโหลดคลิปนะฮะทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ ฝากกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ ที่จะมีทุกวันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ